สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับ วันนี้ผมมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ รอบเย็นนะครับ ล่าสุดนะครับบ่อนพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sky Bet หรือ Bet สามหกห้า นะครับ ได้ไม่รู้ไปรู้ข่าวอะไรมานะครับ ล่าสุดได้เปิดราคาครับว่าเอ็นโกโลก๊องเต้เนี่ย จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ที่ราคาแทงสองจ่ายหนึ่งนะครับ โอ้โห ราคามาอย่างนี้ครับ เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างที่จะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผมเลยมาอัพคลิปลงให้เลยนะครับ ว่าล่าสุดเนี่ย บอลรับพนันถูกกฎหมายเนี่ยออกราคามาอย่างเงี้ยเอ็นโกโลก๊องเต้มีสิทธิ์ย้ายแมนยูครับ โอ้โห ผมว่าดีลนี้อาจจะเป็นดีลที่ดูเงียบๆไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิดขึ้นจริงครับดีลนี้จะเป็นดีลใหญ่ครับเอ็นโกโลก๊องเต้จะมาผนึกกำลังกับพอป็อกบากับบรูโน่แฟร์นันเดสครับ โอ้โห ผมดูแล้วมันช่างสมบูรณ์แบบมากเลยครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสั้นนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับ ผมครับ